นี่นะคะเพื่อนๆอากาศหนาวๆมีแต่ของมีแต่อยาก <laughs> มีแต่อยากกินอยากกับอยากนะเพื่อนๆอันนี้ปลาปลาอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆเนี่ยยายจะมาตำน้ำพริก เนาะเนี่ยตำน้ำพริก เพิ่งนึกได้นะคะเพื่อนๆปลาเนี่ยยังแข็งอยู่นะคะเนี่ย ยายล้างน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวยายก็จะห่ออันนี้แล้วก็ไปใส่เตาอบส่วนอันนี้ ยายจะต้ม ต้มสดน้ำเนาะอากาศร้อนๆนี่ต้มสดน้ำ ต้มปลาเดี๋ยวจะพาไปเก็บเอ่อ ผักติ้ว เนาะไม่ใช่ผักกระแยงนะผักติ้วเดี๋ยวพาไปเก็บเนาะเดี๋ยวยายขอเอาพวกนี้ใส่ ไว้ในเตาอบก่อนเตาอบไฟนู่นนะนี่นะคะเพื่อนๆ <coughs> เขาเขาเริ่มสวยแล้วนี่ เก็บเอาเป็นยอดเป็นยอดเลย อืมพูดถึงแล้วก็ อยาก <laughs> หิวข้าวแล้ววันก่อนมาเก็บเอาแต่ใบอันนี้อยากจะเก็บเอาทั้งยอดไปอย่างนี้เลย วันนี้ไม่สวยไม่เอาดีกว่า นี่สวยมากๆเลยนี่เห็นไหมเพื่อน ไม่ต้องใช้มะขามเลย ไม่ต้องใช้ใบมะขาม อืมคิดแล้วก็ กลืนน้ำลายรอแล้วนะคะกลืนน้ำลายรอ <laughs> กลืนน้ำลายรอแล้วนะคะ อากาศหนาวๆ เฮ้ยสดน้ำร้อนๆ เอามาแล้วเดี๋ยวค่ะพาไปเก็บไข่เลยเพื่อนๆวันนี้ ไหนๆก็ออกมาแล้ว ตอนกลางวันไม่ออกมาแล้ว อากาศแบบนี้ขี้เกียจ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้ว ขี้เกียจออกมา อันนี้แกะนี่จะออกดอกแล้วนี่ ดอกสีแดงๆ นี่ไงออกดอกนี่ไงเพื่อนๆออกดอกแล้วนี่ เยอะแยะ เยอะแยะตะแปะขายหมู นี่ไง นี่ไงมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพื่อนๆเนาะ คือแบบว่า ดินมันไม่ดีเนี่ยทั้งนั้นแหละนี่ นี่ทั้งนั้นแหละนี่ ออกแบบนี้นี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะไปเก็บมาก็เพลินปลาตัวเดียว <laughs> มา นายายขอเก็บ ไม่ได้ตั้งใจหรอกอันนี้เดี๋ยวจะเอานี่ผักลืมผัว <laughs> ไปให้ไก่หน่อยเก็บไข่เลยเพื่อนๆนายายขอเก็บก่อนนะ โอ้เย็นมือเย็นมือ มือเย็น นี่นะคะสามวันได้ไข่มาหกฟองนะคะ เนาะนี่เดี๋ยวยายจะมาเก็บต้นหอม เก็บต้นหอมอีก มีคนถามยายว่ามันคืออะไรเนี่ย มันคือต้นหอมนะคะเพื่อนๆเด็ดเอาอย่างนี้แหละ คือมันตายก็ตายมันไม่ตายก็ให้มันเกิดคือมันเยอะเกินเพื่อนๆแล้วมันไม่ค่อยอร่อยด้วยมันมันแข็งแต่ไปใส่ต้มปลาอะไรอย่างนี้ได้ นี่ เข้าสวนมาก็ได้ของกินละ ไป ทีนี้ไปทำการ ต้มปลากันนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆล้างเสร็จแล้ว วันนี้จะใส่ผักป่าสามอย่างนะคะต้มปลากระเทียมป่า ผักชีล้อม เนาะแล้วก็ผักติ้ว เดี๋ยวทำการต้มนะคะปลาก็หั่นล้างหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ที่เรา เอ่อเอาใส่เตาไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่เตาอบเตาผิงไฟ ทีนี้ทำการต้มน้ำทีนี้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปพริกโดดลูกโดดลงไป นี่ข่าอยู่นี่ ข่าแช่แข็งมันตัดลำบากยายก็เลยเอาท่อนใหญ่ๆใส่ ท่อนไหนเล็กๆเดี๋ยวเราก็จะมาตำน้ำพริกตำผสมไปกับ น้ำพริกเนาะเนี่ยน้ำพริกก็มีข่าตะไคร้ หอมกระเทียมพริกเนาะเดี๋ยวจะตำ เอาแบบง่ายๆเนี่ยสดน้ำร้อนๆเนาะ ใส่ผักเตี้ยวลงไปนะคะยายไม่รู้ว่ามันจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอร่อยหรือเปล่าปลาตัวนี้ยายไม่เคยไม่เคยต้มสักทียายเคยแต่ตำน้ำพริกเนาะ ใส่ไปเลยผักติ้ว ผักชีล้อม ปลาเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังโอ้ใส่ไปหมดยังเหลือว่าจะเอาไว้กินกับน้ำพริกหน่อย อืมหอมมาแล้วหอมมาแล้ว หอมกลิ่นปลาไอ้กลิ่นผักติ้ว กระเทียมป่า แบบง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะเฮ้ น้ำพริกยังไม่ใส่เนาะเพื่อนๆมันชุนเดี๋ยวค่อยใส่ น้ำพริกลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงนัวแค่นั้นแหละ ยายใส่รสดีไปแล้วนิดนึงในนี้ นี่ รออีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่ปลา ในระหว่างที่รอตำน้ำพริกกัน นะคะ ตำน้ำพริกกัน นี่นะคะตำพริกแหลกเสร็จแล้วก็แกะปลาใส่นะคะน้ำพริกของเราไปไปดูต้มปลา ต้มปลาเดือดแล้วเราก็เอาปลาใส่นะคะนี่ สดน้ำร้อนๆโอ้โห ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะปลาตัวนี้ปลาก็หาซื้อยากยากเพื่อนๆปลาสดยิ่งแล้วใหญ่เลยขนาดปลาแช่แข็งยังหาซื้อยากเลย ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวนิดหน่อย ค่อยชิมนะคะ สุกแล้วสุกแล้วนะคะต้นหอม ผักชีลาวก็มีนะคะผักชีลาว ผักชีลาว ใส่ครึ่งหนึ่งพอ โหระพาไอแมงลักก็มีนะคะแมงลักเพื่อนๆ แซ่บเพื่อนๆแซ่บ สดน้ำร้อนๆค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆน้ำพริกปลาปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้มปลา ปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่มา เดี๋ยวยายจะพาไปกินแป๊บนึงไม่รู้ว่ามาคลิปมันยาวแค่ไหน พาไปชิมแค่รสชาติเนาะ ไปไปกินกัน อืมอากาศหนาวๆสดน้ำร้อนๆมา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  อืม สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า เพื่อนๆมามากินแป๊บนึง กินมาชิม ช้อนหลายอันเกิน <laughs> มาเด้อ สดก่อน เย็นหมดแล้ว อืมเปรี้ยวกำลังพอดีเลยเพื่อนๆเปรี้ยวกำลังพอดีเลยใส่ไปตั้งเยอะมันไม่ค่อยเปรี้ยวมากหรอกไอ้ตัวเนี้ย เอายายไม่ได้เอาส้มนี่ ส้มมากินผักกระเทียมป่า ผักป่าผักป่า กระเทียมป่านี่ต้มไปมันจะออกหวานๆนะ อืม อร่อยอยู่นะ อืม ยายยังหวังว่า อย่าเอากระเทียมปลามาแกงไข่มดแดงอ่ะมันจะไปคล้ายๆผักหวานเนาะมันออกหวานหวาน เนี่ยเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย อืม บอกแล้วว่ายาย <laughs> กินกับข้าวหลายอย่างไม่เป็น <laughs> กินอยู่อย่างเดียวโอเคไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวโชว์ผักป่านี่ก่อนผักชีล้อม เมื่อวานกินกับเมี่ยงไม่รู้เรื่องเลย อร่อยอยู่เนาะเพื่อน อืมเข้ากันอยู่หอม อืม โอ้ย ข้าวหมดหม้ออีกแล้วโอ้ยวันนี้ว่าจะหุงข้าว เอฟ ซี ถามว่าหุงข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้าหุงยังไง ว่าจะหุงให้ดูลืม มันก็ไม่ยากหรอกเพื่อนๆแล้วแต่เราอยากกินอันไหนเยอะกว่า อยากกินข้าวเหนียวเยอะก็ใส่ข้าวเหนียวเยอะอยากกินข้าวเหนียวน้อยก็ใส่ น้อยกว่า ใส่แค่ให้ข้าวมันนิ่มเฉยๆเพื่อนๆ อืม อืม อร่อยทั้งพริกอร่อยทั้งต้ม กินอันไหนดีล่ะ เดี๋ยวค่อยชิมเนื้อปลาก่อนอร่อยไหม ยายเคยแต่เอามาทอดทอดกรอบอร่อยนะมาทอดกรอบแล้วก็ ตำน้ำพริกก็โอเคอยู่ อืมก็ใช้ได้อยู่นะ คล้ายๆปลาเน่นปลากระพงหรือปลาเน่นอะไรเนาะ คล้ายๆ อืม แค่นี้แหละเพื่อนๆคลิปมันยาวแล้วยาย ทำคลิปตัดคลิปไม่ค่อยเป็นเห็นไหม ถ้าแบบว่า เข้าสวนเก็บผักอะไรอะไรเงี้ยคลิปมันจะยาว <laughs> ถ้าทำคลิปกินอย่างเดียวมันก็จะได้ยาวหน่อยเนาะแต่ถ้า ทำคลิปเข้าสวนเก็บผักด้วยมัน <laughs> มัน มันยาว นึกออกแล้ว นึกเมนูออกแล้วพวกนี้ ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทำเมนูทำเมนูตัวเนี้ย ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆมา อร่อยนะ ที่ยายเก็บมายายใส่หมดเลยนะ เปรี้ยวกำลังพอดีเลย คือมันจะได้มันจะไม่เปรี้ยวมากเหมือนอย่างอื่นนะเนาะเหมือนมะขามเปียกเหมือนอะไรเงี้ยอืม